สวัสดีครับ ยามค่ำคืน วันนี้ก็มีลูกค้ามาส่งของรอบค่ำนะครับ ค่ำมืดมีตู้แช่นี่ครับ ตู้แช่เล็ก ก็มีเครื่องซักผ้านี่ครับ อย่างที่เห็นนี่นะครับ นี่ครับ ก็โทรทัศน์รุ่นเก่านะครับ นี่ครับ ให้เพื่อนคอมเมนต์มาถามผมว่า อยากดูตอนแกะ ก็ผมก็ลงอยู่นะครับ ตอนแกะ ไปดูได้ครับ ย้อนหลัง เดี๋ยวถ้าอยากดูคลิปใหม่ๆ ก็ต้องรอดูนะครับ รอติดตามผม เดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับ ครับ อันนี้รถมอเตอร์ไซค์ครับ คอยติดตามดูได้พรุ่งนี้ ผมจะลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ กลางคืนอาจจะไม่ชัด อันนี้เป็นพวกโน้ตบุ๊กเก่านะครับ โน้ตบุ๊กเก่า นี่ครับ โน้ตบุ๊ก แล้วก็มีเครื่องปั่นนะ ตัวนี้หนักนะครับ น่าจะมีทองแดงเศษเหล็ก แล้วก็ในกระสอบมีอะไรก็ยังไม่ได้ดูนะครับ มีเศษเหล็ก มีมีเนียม นี่ครับ หลายๆอย่างครับ จอคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ นี่ครับ เอาเครื่องใช้ไฟฟ้าก่อนนะครับ เป็นรายการไปนะครับ นะครับ เล่าทีละรายการ นี่ตู้เย็น นี่ครับ ตู้เย็น ตู้เย็นสองประตู แล้วก็นี่โทรทัศน์ครับ โทรทัศน์รุ่นเก่านี่ครับ เครื่องซักผ้ามีเนียมหนึ่งเครื่องนะครับ มีเนียม รุ่นนี้ก็น่าจะเป็นมีเนียมนะครับ ผมคิดว่านะครับ ประเภทรุ่นใหม่นะครับ เดี๋ยวนี้ทองแดงไม่ค่อยมี ส่วนมากจะเป็นมีเนียมนะครับ นี่ครับ มีเนียม อันนี้ก็ใช่หมดเลยนะครับ ผมคิดว่า ที่ผมเคยแกะมานะครับ นี่ครับ คนไหนอยากรู้ว่าเป็นทองแดงหรือว่ามีเนียมก็ต้อง ซื้อมาแกะเองครับ แกะดูรู้เลย นะครับ ถ้า ดูคลิปผมแล้ว ผมบอกไปก็ยังไม่เชื่อก็ลอง แกะดูได้นะครับ ตู้เย็นสองประตู นี่ครับ